ให้กับทุกคน
ถูกต้องแล้วนะฮะกัปตันครับวันนี้มีของขวัญอะไรมามอบให้กับแฟนคลับด้วยเห็นว่ามีเงินมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ด้วย สองล้านกว่าบาท
สองสองล้านกว่าบาทมาแจกครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ก็แจกจะให้หัวใจ
กัปตัน จ่ายจ่ายค่าตัวพี่ก่อน
อ่ะกัปตันวันนี้นำอะไรมาฝากแฟนๆกันบ้างฮะเป็นเพลงใช่ไหม
โอเค
อ๋อร้องเพลงแล้วเหรอ
ใช่
กัปตันยังสนุกอยู่เลยอะ
กัปตันพี่อุตส่าห์มองตาขนาดนี้แล้วยังไม่รู้พี่อีก
กัปตันยังสนุกอยู่เลย
อุ้ยร้องเพลงแล้วเหรอ
เออวันนี้นำเพลงมาฝากกันถึงกี่เพลงด้วยกันฮะ
เพลงเดียวครับผมเพลงเดียวกลับบ้านเลย
เพลงเดียว กี่เพลงเดี๋ยวรอฟังดีกว่า
งั้นร้องแค่ แค่ครึ่งเพลงก็พอแล้วกันนะ
แค่ครึ่งเพลงก็พอเดี๋ยวรอฟังนะคะว่าเพลงอะไรแล้วก็สิ่งที่น้องกัปตันอยากจะบอกทุกคนก็อยู่ในเพลงนั้นแหละ
ครับ ถูกถูก
ใช่แล้วนะ
นะคะ
ไม่ได้เพลงมันเศร้า
ฮะ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้จริง
กัปตัน
งั้นไม่ให้แล้ว
กัปตันต้องนัดกับพี่ก่อนนะจะร้องเพลงอะไร
ให้ฟังเพลินๆก่อน
ให้ฟังเพลินๆเป็นการให้ความสุขนะ
โอเคอยากฟังหรือยัง ใช่แล้วนะอยากฟังหรือยังครับ
เสียงเบามากไม่ร้อง
ไม่ร้องยืนไปเรื่อยๆอยากฟังหรือยังครับ
ยืน ยังเบาอยู่
ยังเบาอยู่ยังไม่ถึงขั้นเมื่อกี้กี่เดซิเบลคุณเมื่อกี้กี่เดซิเบลวัด
เมื่อกี้แค่ ศูนย์จุดแปด อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะเดี๋ยวเราจะวัดเป็นเดซิเบลเลยเมื่อกี้ ศูนย์จุดแปด
อ่ะ
เองอ่ะ
อยากฟังหรือยังครับ
อ่ะเพิ่มเป็น ห้าสิบ และขอสัก แปดสิบห้า เดซิเบล
อยากฟังหรือยังครับ
แปดสิบสี่ และสุดท้ายอยากฟังยัง ว้า
สุดยอดขอมอบเวทีนี้ให้กับกัปตันชลธร
ว
ลืมเปลี่ยนไมค์นะ ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องเนอะ เพลงแรกก็ช้าๆกันก่อนแล้วกัน เคยมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยหวั่นไหวเรื่องเธอ เคยมั่นใจ ว่าเลิกเธอได้จากใจจริงๆ ต่อให้บังเอิญไม่เหมือนที่เดิมที่ที่มีเราเหมือนวันเก่าๆก็ไม่หวั่น อะไร แต่ความจริงมันตอกย้ำเมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนนอนแน่ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าแค่แข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เค ยหยุดรักเธอ เคยแน่ใจ ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็ง เคยแน่ใจ ว่าฉันทำได้อย่างนั้นจริงๆและไม่มีวันที่เดินกลับไป ไม่มีวันให้เป็นอย่างเก่าก็ไม่ว่า อะไร แต่ความจริงมันตอกย้ำเมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนนอนนะ เจ็บที่ยังเสียใจเจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไปพวงมาเต็มไหม ยังสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเธอแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอขอบคุณครับ คนข้างล่างก็โบกมือไปก่อนเลยกันนะ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจเจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไปเจ็บที่นานสักเท่าไรจากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ เจ็บที่ยังเสียใจเจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไปเจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ ต้องเก่งแค่ไหนเนี่ยัร้องไปด้วยรับไปด้วย
คร บ ใครสามารถคว้าพวงมาลัยได้เลยนะฮะ โอ้โห
ไปเลิกกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับยัง
แม่ยกมาเลยแม่ยกมาเลย
จบพึมพรึมจบพึมพรึมมาเลยจ้า
นี่ถ้าแต่งหน้าหน่อยนะเป็นเพลงลิเกได้เลยนะเนี่ย
มีร้อยให้ร้อยมีล้านให้ล้านจ้างานนี้หล่อใสมาก
ขอพักแป๊บนึงปวดหลังมากเลย
เออหลังดอกหลังดอก
กัปตันมาทำอะไรมาปวดหลังลูก
ก็ดำนาสักขนาดนั้น
ก้มเยอะไปเลย ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะฮะ
กัปตันฟิลร้องเพลงที่สองร้องตรงไหนดีลูก ร้องข้างล่างบ้างไหม
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปแป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวลงไป
หนูจะปีนนั่งร้านไหมลูก
เดี๋ยวจะปีนมันพี่ตูนอยู่ข้างบนนะฮะ
เออแบบแบบพี่ตูนปีนนั่งร้าน
อ่า เพลงที่สองมาได้บทเพลง
เพลงที่สองเอายัง
ไผว่าสิบอทิมกัน
หรือไม่ก็เป็นแบบเพลงคู่ครอง
หรือลมพัดตึง
อาจัดไป
จัดไปครับ เอาเงียบ
เพลงนี้ยังไม่เคยร้องเลย อยากจะยิ้มให้กับเธอเหมือนเดิมแม้ว่าเธอไม่รู้เลย ว่ามันมีความหมายยังไง ก็อยากจะยิ้มยืนข้างเธอเหมือนเดิมยังจะพอฝันไกล ยังได้อยู่ใกล้ๆเธอ ไม่มีเหตุผลที่ฉันนั้นต้องใช้เลย ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะพูดความในใจ ก็ถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้อยู่ใกล้ๆเธอ แอบมองตอนเธอเผลอก็ไม่ทำให้เธอนั้นลำบากใจ
ร้องได้ดังๆจ้า
ก็ถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้ฝันกลางวันอยู่เรื่อยไป เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ฉันนั้นได้เป็นคนที่แอบรักเธอ
อ่าพวงมาลัยมาจ้าพวงมาลัยมา
อยากมองเธอมองสบตาอยู่ทุกวัน
มืออย่าตกจ้า
และมันคงไม่สำคัญ ว่ามองในฐานะยังไม่หมดนะฮะ ก็อยากให้เธอเป็นแบบนี้เรื่อยๆไป พูดว่ารักอยู่ข้างใน ยังได้อยู่ใกล้ๆเธอ ไม่มีเหตุผลที่ฉันนั้นต้องใช้นะ ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะพูดความในใจ ก็ถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้อยู่ใกล้ๆเธอ แอบมองตอนเธอเพ้อก็ไม่ทำให้เธอนั้นลำบากใจก็ถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้ฝันกลางวันอยู่เรื่อยไป เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ฉันนั้นได้เป็นคนที่แอบรักเธอเยี่ยมมากครับ จะเป็น
รายได้จากพวงมาลัยนะคะ ก็จะนำไปบริจาคเพื่อการกุศลด้วยนะคะ
จะตั้งศาลแล้วครับตอนนี้
พวงมาลัยมาเลยพวงมาลัย
พร้อมกัน
One two three แอบมองตอนเธอเพ้อก็ไม่ทำให้เธอนั้นลำบากใจกับสาเธอไม่รู้ก็ยังได้ฝันกันวันอยู่ด้วยไป เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ฉันนั้นได้เป็นคนที่อาจรักเธอ เธอก็ไม่ทำให้เธอนั้นลำบากใจกับถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้ฝันกันวันอยู่ด้วยไป เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ฉันนั้นได้เป็นคนที่อาจรักเธอ
เอาละฮะสำหรับสำหรับน้องๆที่ได้พวงมาลัยเสร็จแล้วนะฮะรบกวนรบกวนหน้าที่นิดนึงนะฮะเพื่อนๆคนอื่นจะได้มีโอกาสได้เข้าไปคล้องน้องกัปตันบ้างนะคร
ค่ะ
ั บ
พวงมาลัยนะคะก็
ชลธร
สลับกันเนาะ
รายได้นะนำไปบริจาคที่ภาคใต้ด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งนะค้ะ
ใช่แล วนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่คล้องพวงมาลัยเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แม่ยกคนอื่นได้เข้าไปบ้างเด้อ
ชลธรเมื่อยขามากเลยตอนนี้
ขาดอกขาดอก
เดี๋ยวเพลงต่อไปน้องกัปตันจะเต้นด้วยท่าเพนกวินนะคะ แล้วก็ท่าขี่ม้า
บวกกับท่ามดด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งยังไม่มีท่าเลยตอนนี้
ใช่แล้วนะฮะเพลงต่อไป
ชักเขาเนาะ
ท่านจะได้พบกับบทเพลงที่คุณอาจไม่เคยฟังมาก่อนที่ไหน
ขอบคุณครับ ยอดขาย
บนโลกนี้
ยอดขายกว่าหนึ่งล้านตลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศิลปินใหม่ หมดหนี้
น้องกัปตันเกิดมา
ก็ไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อน
บนคาสายัน ดันไว้เพื่อรมพร เอาละช่วงนี้นะฮะเราก็จะได้ฟังหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ
อ่า
เรามาลุ้นกันว่า จะเป็นเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือหรือเปล่า
อย่าลืมท่าเต้นด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะเต้นท่าเพนกวินให้ดู
ใครชอบใครถูกใจ ขออนุญาตเลยนะฮะ ขอพวงมาลัยได้เลย
ขอบคุณครับ
อ่าฝากพวงมาลัยหน่อยจ้า พวงมาลัยอย่าลืมติดแบงค์นะจ้าอย่าลืมติดแบงค์นะจ้า
กัปตันหายใจเข้า กัปตันหายใจออ
เพราะกัปตันจะร้องเพลงลมหายใจเข้า
ก
มาไม่มาไม่เตรียมตัวไม่ไม่บอกเลย
ขอเสียงหน่อยเลย
อ่าช่วยกันร้องช่วยกันร้องช่วยกันร้อง มาฟังเพลงให้
จ้ะ
ผ่อนคลายจิตใจกันครับ
อาตาเพนกวินฮะ
บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นะที่บอกเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากินน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องเพราะอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน เอาลงไปข้างล่างซะหน่อยลงไปข้างล่างซะหน่อย ถึงไหนแล้วจำไม่ได้แล้ว ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจึงมาคอยฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมว่าไง ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นะที่บอกเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา เฮ้ยอย่ากินน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องเพราะอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน เหนื่อยกันหรือยัง ช่วยกันท่อนสุดท้าย ร้อนไห ร้อนไหม มา เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกเธอเธอเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ่ะ อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันอ่ะ ไม่ บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา เฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืน ให้เต้นให้เต้นบอกให้เต้น ขอบคุณครับ
ได้ โอเค
รู้สึกลืมท่อนไปเยอะมากเลย ขอบคุณครับ
อ่าแม่ยกมาแม่ยกมา
ขอบคุณครับ
กัปตันร้องเพลงเป็นด้วยหรอเอามาอีกมาอีก
ไม่อีก ขอบคุณครับ
นอกจากหล่อแล้วยังร้องเพลงเก่งด้วยอ่ะ
ใช่แล้วนะฮะโอ้โหตอนนี้คุณฮามิคุณไม่มีเอ่อพวงมาลัยพวงมาลัยไม่มีแบบแบงค์ให้น้องสักหน่อยเหรอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ไม่มีเลยอ่ะ
ให้แต่หัวใจก็พอแล้วเหรอ หรือยังไงเอ่ย
เหลือให้ทั้งตัวเลยแล้วกัน
จ้า อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะ
มีของขวัญให้วูดดี้ด้วย
อะไร
พวงหลีด
อุ้ยน่ากลัวไม่เอานะอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ น้องกัปตันนะฮะได้จับขึ้นมาเป็นคำถามที่มาจากแฟนคลับ
ใช่จากทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่แล้ว